ขี่รถไปเบิ่ง
สวัสดีครับกำนันแย้มปูกับหลานน้อยครับผม ตอนนี้อยู่บ้านอาจอยครับ ก็เลยมาหาหากระหากระเบื้องนะครับ หากระเบื้องไปให้ใส่คอกกบกับคอกอีกระปูนะครับผม <laughs> พอดีพอดีขอเพิ่นขอขอป้าน้อยนะครับ
ทางอีกสองเม็ดคน
นี่ นี่นะจอยขอก็ถามถามให้อันนั้นมันเป็นกระเบื้องที่มันกระเบื้องบินกระเบื้องแตกวะนะครับ เนี่ย ก็เลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้นะครับ
ถ้ามันมัน
หนักหลายยายหวยเอ้ยข่อยไปงัดข่อยบ่ติง
บาดโอ้ใหญ่มา
โอ้ยนั่นแล้วเจ้าโอ้
เอาสองแผ่นเลย
ถ้าว่ามันกระเบื้องอบเนี่ยมันไปแต่โดนแล้ว
ยเนาะ
มันแตก อันนั้นมันเป็นกระเบื้องอบเขา
ครับ
อ่าเอาคือว่าเคลียร์อ่อนคือโดนออกนะ
ไอ้มันจะไปเป็นเหยื่อกบอยู่
โอ้ยอันมันก็หนัก
เฮ้ย
เป็นเหยื่อกบอยู่
แล้วมันมีหอดบักหอย
ไปเคลียร์เอาละ
ครับเอาไปใส่เป็นประโยชน์อยู่นะครับ เอาไปแอมเป็นอ่า
นี่นะว่าตัวมาทันน่ะ
แอมข่างมันก็ได้นะครับ
ป้าน้อยบอกว่าให้ยิงหมวยทกอยู่
ไปแอมข่างก็ได้
ทุบ ทิมมาเลย
เพิ่นว่าสิทุบทิ่มมันเนี่ย <laughs> ดีตัวเพิ่นบ่ทันทุบทิ่มก่อน
นะว่ากำลังจะทุบทิ้งอยู่
นะฮะ <laughs> ก็เลยพอดีได้เอาไปใส่เป็นประโยชน์นะครับ
เหยียบข่อยเอาสาก
ว่าสิทุบทิ่มนะ <laughs> ก็
ขายคู่ละสามร้อยเนาะที่แรกเอาขั้นลูกหลานสิเอา
เออ
อันย่าสิขายคู่ละสองร้อยจักร้อยก็สร้างหนูนี่หาร้อยละหนูให้หาร้อยสิให้จักโต
ให้เท่าใดก็เอาดิ
จ้าแล้วเลยให้เป็นคู่
เออ นี่ครับได้ได้ได้กระเบื้อง พูนใบเตยไปนอนเล่นอยู่เป
ดีในแนวไปใส่ให้ลูกน้อง เดี๋ยวหาหมองเฮ็ดหมองอยู่ให้ลูกน้อง
ครับ ค่อยขยับขยายนะครับผม หาเพิ่นมาให้ก็ว่าเกินว่าที่ไปหาหาหม่องซื้ออยู่แล้วครับ ว่าที่ไปหาซื้อแผ่นแผ่นแผ่นกระเบื้องที่เพิ่นขายแผ่นกระเบื้องเก่าเนาะ
อัน เฮ็ดนั่นเราเอาทั้งเอาอันนี้เขาลุงแอมทั้งคาง
เอาเอาเอาแม่นเอานี่ละแอม เอาตัวนี้แอม
แอกเห็นอยู่ตัวเราเลี้ยงจังไดเลี้ยง
มันมันมันสิเสื่อมเนาะ แตกง่าย
กระยาง ยางเขียวเราก็ขุดหลุมเราก็เอาผ้ายางดำ ลงเป็นหลุมเอาน้ำใส่
พยางดำเป็นเฮ็ดเป็นในเฮ็ดเป็นสระ
ใส่น้ำจ้าแล้วก็หนูกับทายไม่เบิ่ง
อัน อันที่ซื้อมาอยู่หันมันบ่ได้โดนดอก
แม่แล้วแม่ง่ายปวดเมื่อปวดตลอด
อืม เนี่ยดีอยู่บ่
เดี๋ยวเอาไปแม่
ดีด้วยนะ ว่ามันมันแตกครับ
อันนี้เครื่องมือหาหาป่าของโกแขกนะครับ เป็น เป็นอ่า
ปืนตักข้างหน้ามันก็ได้หลายอยู่ดอก
ยางรถ นะครับยางรถ เอาขาลงให้
ยายหมวยแผ่นนี้มันงัดไม่ได้เลยเหรอ
ลอยอ่องล่องอ่องล่อง
หรือมือนานะครับ พอดียิ่งเหมือนที่ผมได้ของเงิน
อ๋อเอ้า ลืมสังเกตต้นนอกบ้านถุงอยู่นี่ไปเบิดแล้ว
รถหกล้อหนึงกับปิกอัพหนึงเกียบบ่หมด
ปาดโธ่ได้เงินหลายปานไหน
หกล้อจนพูนพูนพูน
ฮะ
สองพัน
เศษ
สองพัน
อยู่ใส่
ปาดโธ่
เขามาซื้อ
โอ้กวางเออเออ
รถหกล้อคันใหญ่น่ะ
ได้ได้เท่าไหร่ได้จักร้อยหมวย
ครับวันนี้เพิ่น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 เปลี่ยนหลังคาออกจากนี้หลังนี้นะครับ
ว่าได้สองร้อย
แต่ก่อนมันเป็นกระเบื้องเพิ่นเปลี่ยนออก
กับรถหกล้ออีกคันหนึงเกียบออกไปบ่หมด
เพิ่นใส่สันไทยใส่ หลังคาเหล็กนะครับก็เลยมากอง
รถรถปิกอัพเขาบอกเป็นบางคันหนึงรถรถหกล้อใหญ่อีกคันหนึง
ที่จริงเพิ่นกองไว้แต่โดนแล้วล่ะ นะครับ เพิ่นว่าจะเอาไปมุ่งใส่ประโยชน์มุ่งหยังเพิ่นเลยมาเลือกนะครับเพิ่นมาเลือกระบาดนี่มันก็เลยมีแผ่นแตก แผ่นแตกแผ่นแตกก็เลยว่าเสียวชุบทิ่ม <laughs> พอดีนะจอยถามให้ถามให้ก็เลย ว่า เอา เอาไป
มันโทษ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 มันบ่เหยียบแล้วมันน่ะเข้าไปมุดอยู่เป็นนั่น
<laughs>
โฮมมันแล้ว
นี่ครับที่ที่เพิ่นเลือกเลือกไว้นะครับที่เพิ่นจะเอานะครับ
โอ้ยรถเหยียบทีเดียวแตกเลย
แล้วก็กับซุ้มนี่เพิ่นสิเพิ่นสิเอาไปใส่ อันนี้ซุ้มนี่ซุ้มมันแตกเคิงนะครับอันนี้มันแตกเคิงแตกเคิงก็ใส่ใส่งานได้นะครับใส่งานได้ก็เฮ็ดมาลอยควยขวางมันมักมันบ่มักเป็นระเบียบดอก
เออเอากายจังเสียมันก็ดีแล้ว
มันบ่มักบ่บ่มักเป็นระเบียบมันอยากมักหาหม่องเป็นซ่อนเป็นหู้นะครับ
มาหาหมองแอบแอบ
ซุ้มนี้มันแผ่นดีนะครับแผ่นดีของเพิ่นนะครับ
แค่ดีเอาไปปลูกอยู่บ้านแว้งก็ได้
เพิ่น
บ่หลายสั่นเว้ยแบบแล้วไปงัดขึ้นเบิ่งแตก
เออ
นี่เป็นสวนยอมของเพิ่นบนสวนยอมสวนผัก ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศผักตะไคร้ ไอ้
จะหลายแล้วเนาะสูไปเฮียนหมดหลังเนาะ
ผักสลัด นะครับ นี่เป็นที่เขาเจ้าดอกครับตัวนี้ ถ้าที่อาแดงจากจากกำแพงนะครับตรงตรงตรงกำแพงไป แล้วก็อันนี้จากลักนี่ครับจากลักนี่ ต้นมะยม <laughs> บ้านเราปลูกไว้ เริ่มข้าว บ่พอข้าว
จ้างเพิ่นให้เพิ่นสามร้อยค่าน้ำมันเพิ่นก็มาเร็วเป็นหยังสร้างเพิ่นมาอยู่แล้ว
นี่ครับที่เป็นที่ของอาแดง แต่ที่บ่หลายครับที่นี่หกหกสิบตาราง หกสิบตารางว่า
เดี๋ยวรถมาก็สิมาเอาเด้
จะจะถอยถอยรถไปก็ขนขึ้นหันรถ
อยู่อยู่ทางทางโค้งน่ะ ยายหมวยน่ะเอามาทุบใส่ทุบใส่แล้วยายหมวยก็เอาดินกบ
เป็นไง เออดีหลายดีหลายเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
อันนี้ที่เอาอีกอยู่อยู่บ้านแบ้งก็แตกหลายใบอยู่ดิหลายเออ
อ่า
เออมันจักอันนั้นเดี๋ยวเขาสิบอกว่ามันเดี๋ยว
เออเดี๋ยวขั้นบ่พ่อเดี๋ยวสิถาม
เดี๋ยว
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยายฟาร์มก่อน
เออ
เดี๋ยวจะไปหา
เดี๋ยวช่วงเดือนหกนี่ได้หาแน่นอน <laughs> จักปูจักกบแล้วสิพังออกมาบัดนี้ โอ้ ยมสูง มาเกี่ยวสายไฟ มันตัดออกก็คงจะได้ตัดออกนะ
เลี้ยงอยู่ไสเลี้ยงอยู่หน้าบ่มืออยู่บ้าน
อยู่เฮียนนั่นล่ะ
โอเค
อยู่ในบ้าน
มันทีกว้างพอสิได้เลี้ยงปานนั้น
เขาก็ที่แปดสิบกว่าสิใหญ่กว่านี้อยู่ดอก
อ๋อใหญ่กว่านี้อยู่
อันนี้ที่นี่หกสิบ
เอาเสียเป็นบ่
แม่น โอ้หมากม่วงนะครับหมากม่วงนี่
พ่อลุงว่าตาบักปางว่าเป็นหมากฝนตกใส่มือเดียวอากลากเลยว่าเห็นหน่วยเบิ่งโลกหลาย
แม่นบ่ โอ้หมากม่วงกำลังสิเป็นจอ
มันอันนั้นเด้ไม่อ่อนมันฝนตกใส่เด้
ครับ
เออ
อันนี้ม่วงสามฤดูเลยครับนี่ ถ้าใครซื้อฤดูเดียวซะเพราะสามฤดูมันบ่แซ่บ
โอ้ยไปชมห้องไม้ก็เด้อคืองามแด่ห้องไม้
โอ้โห เบิ่งหมากบางกระแดง
ชมห้องไม้นี่เด้อ
นี่ครับนี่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 เห็นไหม เห็นไหมครับ
โอ้กำลังเป็นน้อยน้อย
นะครับออกออกลายออกลายอยู่
ฝนบ่ตกบ่
ได้กินได้กินได้กิน
ตกมือเดียวยังมือเช้ามาหมากอากลากอยู่
มัน คน
อ๋อมันคือไงเลี้ยวแต่นะใจ มาเมื่ออาทิตย์เมื่อกี้ยังมัน
นี่ครับ
มันถือฝน
มามาเมื่อนั้นวานมันซ้ำไอ้บ่บ่
ว่าบ่มีจักหน่วยหุ่นละติ
บ่ทันได้เห็นเลย
แม่น
ว่ามันหัวจักเป็นดอกป่านนี้มักไงแล้วครับนี่
เขาโปรมือเหรอ
ซักมือเดียว
ส้มเป็นดอกก็พ่อเป็นดอก ส้มใหญ่ก็พ่อใหญ่
ตัวซักซักมือเดียวนู้นยังเหมือนลืมซื้อ
บักม่วงพ่อได้กินอยู่ครับบักม่วง
ซักเนี่ยกระเบื้องซ้ำเนี่ยตัวเอาบ่
โอเค
แต่
โอ้คัก
มันแตกมันแตกไอ้นั่นแค่ขอบขอบอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมที่อยู่ถนนฝั่งนี้น่ะถนนเข้าแค่ตอนเข้ามาแล้วมันอยู่ฝั่งนี้น่ะอุ้ยโทษจ้ะพระเจ้าเอามาทิ้งซ้ำเพีย
อืมเดี๋ยวเช็ค
เออ
บอหนากว่านี่
บ่โอ้ยกระเบื้องกระเบื้องไอ้
เพราะว่า
ก็กระเบื้องซี่แพ็คบ่
บ้านแม่นี่ที่ว่ายายหมวยไปทำความสะอาดอะเพื่อนจ้างคนมาถึงทิ้งตรงเนี้ยตรงหม่องเนี่ยหม่อง
โอ้หัวมุมเนี่ย
เออหัวมุมบ้านเราเนี่ย
เดี๋ยวเช็คสีชี้ไปเบิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พระเจ้าทิ้งตรงเนี้ยตรงข้างหลังบ้านตาออสเนี่ย
อ๋อ
ทิ้งตรงหลังบ้านตาออสเลยหลายหลาย ซ้ำเพีย
<laughs>
ยายหมวยว่าเอาเอาไปไกลเอาไปไกลอย่างซี่แล้ว
อันนี้ร้านก็แล่นแล่นแก็บน้ำ
แล้วให้ให้กบมันซ่อนได้นะ
แล่นแก็บพร้อม
ซ้ำเนี่ยน่ะพอเรากายอย่างซี่ใช่ไหม
นี่ครับแม่ออมแอม อ่าใบเตยก็อยู่นี่
พอเรากายแบบนี้ใช่ไหม
เบ้ย เพื่อนน้อยก็เพื่อนนะ เออ เด็กน้อยอยู่จังซี่ล่ะครับ
ซ้ำเพียเนี่ยพระเจ้า
เป็นยุคน้ำยุคน้ำสมัยนะเอาใบเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูมาจากพนด่านค่ะ
เนาะคือเก่าหยอกจอกยุ่งกัดบ่ โอ้เพิ่นนี่คือขึ้นสูงแท้น่ะ
โอ้ยขายเสร็จ
ไประวังขี้มันด้วย
ครับผมที่นี่ก็มาเบิ่งน้าตีครับ มาหาน้าตี น้าตีมาอันเฮ็ดอันนี้ให้หลาน อันนี้งานเอิ้นงานบานไปเตียงอ้าวน้าตีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับอ่าแบบว่าเหล็กมันเหลีย ก็เลยสิมาตัดมาต่อเล่มให้ก็มุ่งเอามาให้มันทอกัน
มุ่งออกมาให้หลานนะครับ
มุ่งให้มันใส่ค่าทอกันนะ
ตอนแรกคือโครงการทำนี่บ้านนี้เอาไปเอามากันเลยสิมุ่งออกมาให้มันเบิด
ก็ ครับแม่น เพราะตอนแรกก็โครงการก็เฮ็ดซ้ำนี่ละ บัดนี้มาเบิ่งโอ้เหล็กก็เหลียก็เสียดายนะ
อ่ะเด็กกัน
แต่ว่าแต่เฮ็ดยากได้กดซาเอาไม่ได้ต่อเอานะต่อก่อน
นี่นี่นี่ละหลานอีนี่ละ
ร้านแถวร้านว่า
หลาน
นี่ก็สั่งงาน กูยัง
อ่า
อืมลุกพอดสร้าง สร้างกับยังก็หาให้
<laughs>
ธรรมดา มันกับลูกหลานนี่ล่ะกว่ามันคันมันลูกหลานก็พอเฮ็ดน้ำปันอันนี้ เป็นยังมากกับมันเกี่ยวกับมันบ่คือเพื่อนได้บ่ลูกหลาน
มันก็ มีลูกมีลูกมีเต้ามีหยังก็อยากขยับขยายนี่ลูกชายเพิ่น
ลูกชายเพื่อนบอกยากยากนี่เนี่ยอืม
ออมสิน
ไอ้บอกยากวะ ไม่ได้บอกยาก
อันเป็นน้อยกับมันได้หนังออกมันด้วยนะ
เอาจริง
สิไปยำกับฟ้ายังอีกชั่ว
ฮะ
นั่นแหละเนาะ
นี่ครับอัน
พูดยากไหม ออมสินไม่พูดยากเนาะ
อันนี้ห้องที่ในโครงการแรกเนาะครับที่เพิ่นเฮ็ดเมื่อนั้นผมมา
ถ้าจะมีราคา
เอ๊ะบ่บ่ทันมีหลังคาเนาะหลังคาบ่ทันได้มุงเนาะ
อ่าช่วงมันเพราะว่านั่นไปหามาเร่งให้ได้นะก็เลย
ช่วงช่วงน่ะ
ตั้งเสาแล้วก็เทข้านเทพื้นพร้อมเลยกอก่อนเด้
อ่า
เอา
ก็ก็ใส่พื้น
อยู่ไสละก่อน กอตั้งหน้าต่างพร้อมวงกบพร้อมเรียบร้อยมือเดียว เร่งโอ้ย
บ้านนี่
จังหวะถือนี่คือว่าขึ้นช่วงเร็วเถอะ
ว่าเร่งก็เร่งบ่ได้เร่งอะไร
มันก็
มันอาทิตย์เดียวนึงวะ
เหลือเหลือบ่หลายเนาะ
มันสิมาตาช่วง
เหลือบ่หลายก็เลยบ้านนี้ก็เลยว่าพ่อกระเทือน
ว่าหลังคามันก็บ่เกินดอกมันเออมันหลังคากันนิดหน่อย
เครื่องเดือน
มันมาค่าหลายอย่างไป
ถือว่าเร็ว
เราเห็นผู้เดียวพร้อมนะ
แม่นถือว่าเร็วดิ
ครับอันนี้ทำงานผู้เดียว
แต่ว่าขั้นก่อสร้างก็เร็วอยู่หรอก
<laughs> ก็ได้เท
ผู้ซอยกับว่าเป็นข้าวกันให้ท่าสีให้บ่ได้ย้อนแม่นเฮาอีก มันผู้เดียวเนาะ ก็เลยมันก็เลยยาก คันเฮาสิเฮ็ดอันนี้ได้ก็ท่าสีสีบ่ไปก็ไปบ่ได้อืม
บ้านหลานนะครับ
คันท่าสีมึงดู
นี่
มือนึงเต็มๆตัวหน้าหน้าใส่บ่ถึงบ่นะบ่นะ
นี่ทั้งในห้องเพิ่นน่ะ โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่นี่ใช้ได้ใช้ได้นี่ครับ
สีก็บ่แม่นดอก
เออ
สีก็บ่ได้ซื้อดอกสีก็ได้
เพิ่นน่ะ เอ อเขาทา
เพราะว่า
ใส่ฟ้าติดแอร์
เออย่ำไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานมันเหลือเขาก็เอาไปทิ่มเขาก็บ่ทิ่มก็เก็บไว้เอาถอยมาออมสินออกถอยมาจานเดียว
<laughs> โอ้นี่ดีเนาะนี่ฟังนี่ ปิดปั๊บนั่น อันนั้นเท่าไหร่ล่ะนี่
เดี๋ยวไม่ไปดึงของเขา
ตัวร้อยกว่าบาท
เขาว่าเอามันเปิดแม่แบบได้สู้มันกำลังสิดึงของเขาไหม เดี๋ยวของเขากัด
นี่แหละครับก็เลย ถือโอกาสลงมา
ไปชวนพ่อมาเล่น
ก็
<laughs>
ก็สองมือถ้าสีในบ้านสีเหรียญนี่ละ เดี๋ยวอยากทำการทำงานมากก็มาท่าให้แต่ว่าภาษาเพิ่นก็อือบ่รถครับเพราะว่ามันก็ ย่านสีแหงเข็มซื่อๆบ่เป็นหยังดอกยามมีเงินมีคำห้องก็อยู่ได้ไปเปลี่ยนหุ่นละ แต่ว่าผู้บ่หันบ่ไหวละอืมเฮ็ดได้เท่านี้ลูกย่านมือข้างหน้าก็ย่านแต่ลูกเต้าเสียเอาซั่นน่ะแต่ก็เอาบัดนี้ เขามีแห้งดันเท่านี้เด้
ที่เครื่องนั้นมาเลย
ห่วย เฮ็ดพ่อได้อยู่ได้เศร้าได้โว้ย
โอ้ยจ้ะครับ
พอแห้งแล้วทำเนี่ย ว่าน่ะก็จัดก็ว่าจัดอยู่นะ มองมองน้อยมองหยังบ่สำคัญดอกอันนี้มันก็เอามาหามาตั้ง
ลูกของแม่นี่นะ
ของแม่นคือเก่าล่ะติ
เออเอาไง
อันนี้มาตั้งนะ แต่ว่าขอแต่ว่าอย่ามันเปลี่ยนแต่ที่แรก <laughs> บ่
ว่าไก่ฉีนิ้วนิ้วพอพอว่าบ่มีหยังเด้มันบ่มี
โอ้บ่มีหยัง
แต่ว่าขันขนออกมาเบิดหันมึงตัวบาดมึงพอหนังย่างหมดแล้ว
โอ้ <laughs> โอเค
ไปเฮ็ดไปคือว่าละ
อืม
อันนี้ก็แต่งไว้ซื่อๆมื้ออื่นพุ่นล่ะจังว่าสินั่น
โอ้ป่ะเตรียมตัวต่อ
เออเออถอดไว้แล้วก็สิดึงเสียกตัวนวัดไว้ตัวนวัดใส่เหง้าได้ปานใด
มันสิบ่ได้ฝังเสาอีกติ
เสียวเด็กนี่ละ เด็กใส่
โอ้ยเอาเหล็กเป็นเสาแทน
พอ
เบิ่งเล็กก่อนกันมันเหลือบ่ต้องวัดมันก่อน
ก็สิเฮ็ดอยู่มันเฮ็ดต่อเติมนี่มันเฮ็ดยากกว่าเฮ็ดตอนแรก
ไม่ นี่ก็ตัดบ่แห้งและบาดนี่
<laughs> มันเฮ็ดยากกว่ามันพอได้ไอ้หยังมันได้ต่อได้เสริม
แม่น มันได้ต่อเติมแล้วก็คันหนาคันหลังอยู่ดิ อันที่เฮ็ดเทื่อเดียวก็งบบ่พอบ่มันหาบ่พอสิไปซื้อเติมได้มันบ่ล่ะ
<laughs>
ก็เลยเออเอาเอาท่อนี่ก่อน มันเหลือก็อย่างนั้นก็สิไปเอาอยู่หน้าแล้วมาใส่ให้เล็กนี่นิดๆหน่อย
ครับผมก็พอได้ออกออกมาซองนะครับก็บ่ได้อยู่ไกลกันเนาะก็อยู่บ้านเดียวกันล่ะแต่ว่าคนคนละกลุ่มซื่อๆนะครับ
ห่างกันประมาณกิโลนึง แต่ว่าคันขี่ข่วงนี่สองกิโล
<laughs> ถือโอกาสว่า อันนะจอยไปถามว่ากระเบื้องกระเบื้องให้ก็เลยว่าเออเอากระเบื้องบ่ว่าซั่นก็เลยว่าออกออกมาเอากระเบื้องนะครับ ออกมาเอากระเบื้องก็เลย
โอ้สิไปใส่อันกบใส่ปลาน่ะ
แม่นไปให้กบส้นให้อีกระปูส้น
ไปเบิ่งหยัง
กระเบื้องแตก
เบิ่งมันคู่นี่บ่
กระเบื้อง
กระเบื้องร่อนคูกระเบื้องแตกกระเบื้องบินนี่ละ
นี่นี่แหละข้างไปนั่น
ความบินความหยังบ่
โอ้โหคุณของมาดามมั้ง
แม่นมาดามเพิ่นให้
อ่า ความบินบ่ได้สำคัญดอก
เพิ่น เพิ่นอยากขายอยู่แต่ว่าไม่อยู่ซื้อ
อ่าเพิ่นสิเอา
เอามีดิ ซื้อไปยังดีเฮ็ดใจกล่องหัวเดียว
เพิ่นเพิ่นสิเอาไป
แม่นมันมันแตกเลยมันมัน
ปลูกอยู่บ้านแวง
มันแตก
มันเสื่อม
ก็ย้อนเพิ่นเปลี่ยนมันก็แตกนะมันก็เตือน
ครับผมสำหรับเช้าเอ่อสำหรับมื้อนี้เนาะแรงค่ำแล้วสิได้เลยไปตลาดที่บ้านนี่นะครับ
มันบ่ได้
อะไรมามาซองเบิ่งแล้วเอาเอาไว้
นาทีก็สิ นาทีก็สิขันนี่ว่าแล้วก็สิดึงเสียกไว้สิดอกทับซ่าคำ
ทำนี่ <laughs> อ๋อเฮ็ด ว่างว่างคงว่างโครงการไว้ซื่อๆอ๋อ
เออ มื้ออื่นมาก็อย่าให้มันได้เสพสมองอีกนะ เฮ็ดโลด
เอา
ซ้ำยังบ่คำ
ครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเออก็บ่ไปถ่ายนาตีบางแน่ก็มาเป็นระยะเนาะครับก็
เมื่อที่หนึ่งบอกอยู่นี่ทิศกูกลัวหรอมั้ง
ห้วยอยู่อยู่อันนั้นก็
ไปเรื่อยอยู่ก็ไปบ้านนาตีอยู่วังใดนี่เด้วัง
เอ้า ก็ไปนั่นเด้ไปบอกเอาขี้ตมเด้
ว่า ว่ามันอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่นะ
โอ้มาเทียนึง
เออ
มาเทียนึง
เฮ็ดงานอยู่นี่ห่วยมัน
มามามาอยู่เทียนึง
สิบมื้อบ่ประมาณนี้ล่ะ
อ่า มาก็
มื้อแล้ว
ออกมาออกมางวนออกมามื้อนี้แล้วได้สีพร้อม
มันมันบานไปเรื่อยเด้ เออ
ร้านก็นอนแล้ว
แล้วแล้ว
นาตีว่านาตีกา
โอ้ยมันเข้าตั้งแต่บ่มีประตูพุ่น
บ่
มันเหือหลายเหือของไหมมัน
ฮือฮือสางนาตี
เออ
เอา
ว่านาตีกาลงอยู่
เออเฮ้อ
เออ
เฮ้อได้นุ่มวะ
ได้คันมันบ่มันเออ
โอเค ถ้าพร้อมถ้าพร้อม
มันสูบเบิดบ่ได้ต้องสูบ
ฮะ
สูบเบิดสูบ
น้ำเบิดบ่
เบิด
เอาใดสูบออก
เออ
น้ำ
น้ำออกเบิดฮอดที่ตม
น้ำน้ำนี่
อืมมันยังเข้าไปรักหลาย
โปกเลย
ที่เอาตั้งแต่ขี้ดินขึ้นมาครับล่างล่าง
เท่านั้นล่ะเออเอาสินมากกัน
โอ้ ไดโวมันลงดูดลง
โอเคไปไปลุยให้เลย
ไว้
แล้วนี่นั่นก็ได้
เดี๋ยวเอาออกสิก่อน
มันน้ำมันเอาเอาให้แล้วอย่างอื่นบ่บ่อยยากให้เบิดแนวยาก
ฮะ เออ ก็บ่ได้เฝ้าดอกอันนี้ขนาดเฝ้าก็เอาดังกันได้ก็ได้แล้วแต่
น้ำมันเหม็นเอา
เพราะว่าจังซี่ มันก็เฮ็ดไปเรื่อยมีแต่ต่อเติมออกมาซื่อๆอืมราคาค่างวดบ่มีได้เนี่ยเฮ็ดให้ซื่อๆได้ ถ้าคันพูดลามือข้างหน้าอยู่ได้ไปเป็นเขามีน้ำใจเขาสิให้ดอกของเขาอยู่ไปเป็นก่อน
อืม
อืมทางเดียวก็ได้ใส่ได้ซอยลูกลูกหลานก็ได้
มันเอาน้ำไปใส่บ่อปลาระบาดนี่
เรียนซื่อๆนะ
นี่หนุ่มแซกมาอยู่แซกว่า
น้ำน้ำมันน้ำมันมีกลิ่นมันเหม็น
ตีคือลงมือสร้างอะไรคือเขาบ่ก็ได้มาสิเป็นหยัง
มันน้ำมันบ่ได้เว้ย
แต่ลอง
บ่แม่นตั้งแต่
อืม
สิบกว่าปีแล้วบ่ตั้งแต่บ่ได้เฮือย
บ่บ่บ่เฮ็ดแตะขุดนี่ล่ะเพราะว่าอย่างที่หมู่หมู่มาแปะบ่ไหวแล้วเด้
คือเที่ยเดียว
<laughs> เอานี่ก็สิดึงซอยกันนั่นแล้ว
เดี๋ยวสิสาวซอย
อ่า
สาวเสียก
พุ่นละเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเป็นเห็น
ให้ในตะใดใด
เอาเมื่อ
นาทีลงสร้างมานี่ตะกี้ขุดพร้อมแล้ว
เมื่อใดเมื่อใดพร้อมก็จังค่อยเข้าไป
เดี๋ยวให้นาตีไปเบิ่งนาตีลงสั่ง
อ่าเดี๋ยวอาจจะทางใดก็มึงมึงกัน
อ่า
คุยกัน
โอเคอ่ะพอดีได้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 หลายอย่างมื้อนี้ได้ฮอดไอ้ฮื้อสร้างเนาะครับ เฮ้อ
ยังวันใดบอกซื่อ
ว่าฮื้อสร้างนี่คือโครงการโครงได้ได้โครงการแล้ว
ที่เนี่ยมันเฮ็ดได้อยู่กันบ่เป็นหยัง
เออสำบายใจแล้วครับว่าน้ำน้ำเฮาก็สิสะอาดขึ้นเนาะ
เออมันเฮาเลือกขึ้นมาเฮามันก็
มันมันสิเศร้าเป็นสนิมบ่นาที
ก็บ่เป็นคือเก่าเพราะมันเป็นน้ำน้ำนี่มันเป็นน้ำน้ำค่ำน้ำเคลือบเด้มันเคลือบของมัน
บ่เป็นคือเก่าสีคือเก่า
อืม
อยู่แล้ว
มีทางแก้บ่
มันสิเป็นอันน้ำมันค่ำคือเก่าน้ำเคลือบคือเก่า
บ่บ้านบ่น้ำเป็นจังซี่ละ
แม่นบ่อืม
ภายใน อันเขตน้ำน้ำที่น้ำบ่ซึมเนี่ยมันสิมีอยู่ประมาณสามหลัง ที่ใส อยู่ข้างกันนี่แหละ จักมันเป็นหยังสายตาน้ำนะ
น้ำน้ำน้ำนี่เป็นน้ำค่ำเบิดเกือบเบิด
อ่าน้ำ
ว่าแต่มันบ่เหม็นแต่ว่าอันนี้อู้เสีย
เอามันจักปีแล้ว
จะอาบน้ำสอง
ว้าย
สร้างมื้อนี่จะพัดขุดเอาหื้อที่เดียว
เทื่อบ่
ตั้งแต่ซุมนี้ยังเป็นเด็กหน่อย
หื้อที่เดียว
ตั้งแต่น้อยๆ
คือ อ้าว
โอเคครับ
อ่าคงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปอ่านี่เนาะมามาบ้านน้องเนาะ
มือมือมือสร้างที่ว่าให้ฟังไหม
จังค่อย
สร้างโครงการไว้หลายอยู่
แม่น
อ่าโครงการเอาเพื่อนโครงการนี่หลายครับเพื่อนเนาะเอามือนี้ อ่าขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมปูกับหลานน้อย ออกมาหาน้องมาหานุงนะครับ มาได้กระเบื้องมาเบิ่งนาตีน้ำเนาะครับ ผม เอาก็คงจะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี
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 คร
ครับ
ครับ
ับ